พาไปดูเรื่องที่โด่งดังในโลกโซเชียลกันหน่อยฮะ
ค่ะ
มีสาวใหญ่ท่านหนึ่งฮะขึ้นโรงพักไปแจ้งความ บอกแบบนี้ฮะว่าเนี่ยสามีเธอเนี่ยมีความต้องการทางเพศสูง
อา
วันหนึ่งเนี่ยหลายครั้งหลายรอบเหมือนกันนะฮะแล้วก็เผยเคล็ดลับว่าส่วนหนึ่งมาจากว่าสามีชอบดื่มน้ำมะพร้าว
ค่ะ อา อ้าว
เรื่องนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ฮะถูกเผยแพร่ลงใน Facebook นะฮะที่ชื่อว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่น2 by คิมครับหลังจากที่มีหญิงสาวฮะขึ้นโรงพักครับเล่าถึงความคับข้องใจและความทุกข์ให้กับทางตำรวจฟังครับบอกว่าเนี่ยสามีของเธอเนี่ยอายุ 64 ปี มีความต้องการทางเพศสูงมาก แล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์วันละ 4 รอบนะฮะสาเหตุเป็นเพราะว่าสามีเนี่ยชอบดื่มน้ำมะพร้าวทุกวัน
ค่ะ
แถมไม่พอฮะยังพูดจาข่มขู่แล้วก็หึงหวงผู้ชายทุกคนที่เข้ามาใกล้เธออีกด้วยนะโอ้โหนี่พิษรักแรงหึงนะฮะน้องลูกปัดนะฮะซึ่งหลังจากข่าวเนี่ยมีการแพร่ออกไปฮะก็ส่งผลให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายมะพร้าวน้ำหอมครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัด
อืม ค่ะ
รับมาจากไหนนะ
อุทัยธานีเนี่ย ขายดีเป็นอย่างมากหลายคนมีความเชื่อถึงเรื่องนี้อย่างไรฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าพูดกันหน่อยฮะ
ผ่าให้แล้วครับเท่าไหร่ ทำสันส้มเนาะ
ช่วงนี้ขายดีค่ะเพราะมีข่าวว่า
ขอล้างยา
กินมะพร้าวแล้วแข็งแรง
อืม
ปึงปัง
ปึงปังเหรอ
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็เลยขายดีวันละ400-500 ลูกค่ะ
อืมปกติ2-3 วันหมดรถ
สอง ค่ะ2-3 วันถึงจะหมดรถ
วันนี้ขายดีเป็นพิเศษ
วันนี้ขายดีค่ะหมดแล้วค่ะ
จะหมดแล้วนะ
ขายดีเป็นพิเศษ
คือปกติก็ขายดีอยู่แล้วไงน้ำมะพร้าวอะพี่แบงค์
ครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เพิ่มอีกเท่าตัวทีเดียวนะครับเราก็เลยไปสอบถามคุณพัทราและก็คุณจำเริญฮะสองสามีภรรยาที่มาเปิดท้ายขายมะพร้าวน้ำหอมนะฮะอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีครับก็บอกแบบ
ค่ะ
ถ้าเขาซื้อยกลูกไม่ผ่าให้แล้วครับเท่าไหร่
นี้ครับก่อนหน้านี้ขายไม่ค่อยดี เพราะเจอสถานการณ์โควิด -19 วะจากเดิมเนี่ยที่รับมะพร้าวน้ำหอมมาเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย1คันรถกระบะนะฮะประมาณ
ใช่ไหมครับตรงเนี้ย
500 ถึง 600 ลูก
รับมาจากไหนนะ
แต่ก็จะขายได้เพียงแค่200 ลูกเพราะว่าส่วนใหญ่
ผ่าให้แล้วครับ
อืม
ลูกค้าไม่มีใครซื้อไปทีละ10 ลูกหรอกซื้อ 2 ใบ
ใช่
3 ใบ 3 ลูกอะไร
ส้มเนาะ
ค่ะ
ประมาณแบบนี้นะครับ
อ๋อล้างยางแล้วมันจะขาวด้วยเนาะ
แต่พอมีกระแสข่าวเรื่องนี้ฮะยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับบางคนเนี่ยซื้อที10 ถึง 20 ลูก
โอ้โฮ
หลายเท่าตัวฮะมีทั้งลูกค้าหน้าเดิมลูกค้าหน้าใหม่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นชายที่อายุ
ค่ะ
50 ปีขึ้นไปนะครับประเด็นเรื่องของน้ำมะพร้าวเนี่ยตกลงเนี่ยมันเพิ่มความต้องการทางเพศได้หรือไม่อย่างไรนะเราก็เลยไปสอบถามนายแพทย์พูนศักดิ์สุชนวณิชครับเป็นสูตินารีแพทย์ครับซึ่งคุณหมออธิบายถึงเรื่องความต้องการทางเพศที่สูงนะครับบอกว่าคนที่มีความต้องการทางเพศสูงหากเป็นคนที่มีอายุไม่มากก็จะเป็นเรื่องของภาวะฮอร์โมนเพศที่สูงเกินไปนะฮะ
อืม ค่ะ
มีผลต่อการกระตุ้นทางเพศได้นะครับ โดยกรณีฮอร์โมนเพศสูงเกินไปเนี่ยจะพบในคนที่อายุไม่มากอายุ
อืม
น้อยๆอยู่วัยรุ่นอะไรประมาณแบบนี้วัยกลางคนนี้นะฮะไม่ใช่สูงอายุนะครับแต่ถ้าเป็นคนที่อายุมากถึง
ค่ะ
64 ปีแล้วเป็นเรื่องแปลกฮะที่จะมีฮอร์โมนทางเพศมากขนาดนี้นี่คุณหมอบอกแบบนี้นะอาจจะมีภาวะโรคอื่นด้วยหรือไม่นะฮะเช่นเนื้องอกในสมองซึ่งต้องรักษาด้วยยาในกลุ่มคลายเครียดนะครับส่วนเรื่องการดื่มน้ำมะพร้าวนั้นนะครับปกติเนี่ยน้ำมะพร้าวก็จะมีส่วนของฮอร์โมนเพศหญิงโดยธรรมชาติจะมีฤทธิ์สร้างสมดุลฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในทางกลับกันฮะไม่น่าจะเป็นตัวผลักดันให้ชายคนดังกล่าวนั้นมีอารมณ์ทางเพศเพิ่มขึ้นหรือว่ามากขึ้นนะน่าจะเป็นลดอารมณ์ทางเพศมากกว่าฮะน้องลูกปัดนะฮะนี่
อ๋ออันนี้ก็ เป็นสิ่งที่คุณหมอบอกจริงๆเนี่ยถ้าเกิดคนที่วิ่งออกกำลังกายนะพี่แบงค์เวลาที่วิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเขาให้ดื่มน้ำมะพร้าวเพราะว่าร่างกายเวลาวิ่งสูญเสียแร่ธาตุไปไงเติมเข้าไปหน่อยก็ได้สดชื่นนะ
ครับ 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 ก็น้ำมะพร้าวก็ถือว่ามีสรรพคุณเยอะดื่มแล้วผิวพรรณก็ดีบำรุงร่างกายคือพี่มีความเชื่อแบบนี้นะคือถ้าอะไรที่มันบำรุงร่างกายถ้าร่างกายแข็งแรงอะเรื่องพวกเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ถูกไหมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ใช่อันนี้ก็ต้องเป็นคำตอบจากคุณหมอที่บอกมาแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องของสรรพคุณต่างๆนานาก็ว่ามันไปเนาะ
ครับ ครับ